ส่วนที่จังหวัดน่านคุณผู้ชมครับชาวบ้านยอดอำเภอสองแควนะครับได้ยื่นหนังสือขอให้จังหวัดน่านนะครับตรวจสอบกรณีใช้ที่ดินคทชครับเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์ครับ นายกฤษเพชรเพชรบุรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านรับหนังสือจากตัวแทนชาวบ้านยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านเรื่องขอความช่วยเหลือตรวจสอบการเข้าทำประโยชน์ที่ดินคทชและป่าสงวนกรณีใช้ที่ดินคทชเป็นที่ตั้งสำนักสงฆ์จากกรณีสามีภรรยาคู่หนึ่งชาวบ้านบ้านยอดที่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ที่ดินป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำยาวและป่าน้ำสวดในเขตบ้านยอดครับแต่กลับนำที่ดินของคทชไปขายให้กับบุคคลภายนอกนำไปสร้างเป็นสำนักสงฆ์และปลูกผลไม้ต่อมาได้เชิญพระสงฆ์จำนวนหนึ่งรูปนะครับมาพำนักที่สำนักสงฆ์หลังจากนั้นครับได้มีบุคคลที่แต่งคล้ายพระสงฆ์และบุคคลต่างจังหวัดอีกจำนวนหนึ่งครับเดินทางเข้าออกสำนักสงฆ์ดังกล่าวตลอดเวลาโดยไม่ทราบวัตถุประสงค์ที่แท้จริงครับ
ถ้าย้อนไปช่วงที่มีโควิด สิบเก้า ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านบ้านยอดบอกว่าตอนนั้นนะคะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยจากการที่มีบุคคลภายนอกหรือว่าคนต่างจังหวัดจำนวนมากเดินทางเข้าออกหมู่บ้านตลอดเกรงว่าจะนำเชื้อโควิด สิบเก้า มาแพร่ระบาดจึงได้มีการประชุมประชาคมชาวบ้านระงับยับยั้งการเดินทางเข้าออกของบุคคลภายนอกค่ะแล้วก็ปิดพื้นที่ดังกล่าวเอาไว้ก่อนเพื่อจะรอผลการตรวจสอบการใช้ประโยชน์ว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการคทช.หรือไม่นะคะจากเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่านค่ะซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่แจ้งผลการตรวจสอบทางนี้เมื่อยื่นหนังสือให้กับจังหวัดแล้วทางชาวบ้านบ้านยอดแห่งนี้ขอให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนแล้วก็บอกว่าจะรอติดตามผลว่าผลจะเป็นยังไง
ครับ
นะคะ
จริงๆคทชเขามีระเบียบของเขานะ
ค่ะ
คุณได้ไปแล้วแม้แต่สิ่งปลูกสร้างอ่ะห้ามสร้างขนาดกว้างขนาดสูงขนาดใหญ่คือต้องใช้ทำกินจริงๆว่าอย่างนั้น
อืม ค่ะ ก็คือเป็นที่ดินทำกิน